นามหญ้านะคะ <coughs> ถ้าไม่รบกวนช่วยถ่ายพี่อิ่มตลอดเลยนะคะ โอ้โห ไปหาพี่เบียร์มั้งไหมล่ะ พี่เบียร์ก็มานะ เดี๋ยวให้พี่เบียร์ทักทายไหม ไปหาพี่อิ่มหน่อย นี่มีน้องให้พูด หนึ่งจุดหนึ่งเค อ๋อ ถูกใจ แต่คนดูอาจจะไม่ถึงนี่ไง อ๋อ เมื่อวานที่กดกดถูกใจ อ้าว พิธีกรในงานนะคะ พิธีกรในงานมาถ่ายสสนะคะ ก็เลยตกใจกันเล็กน้อย
ก็อยากจะมาเห็นพี่อิ่มบ้างไง
พี่ โอ้โห
ดูเป็น FC ตัวยงมาก
พิธีกรในงานก็มาถ่ายนะคะ พิธีกรในงาน
ขอถ่ายกับพี่อิ่มหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะแล้วจะถ่ายยังไงล่ะ
พี่อิ่มสวยเสมออยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องถ่าย ตอนนี้พิธีกรกับสสมาถ่ายรูปคู่กันแล้วนะคะ
คือเนี้ย
พิธี
ใส่กระเป๋า
อ่าไม่มีกระเป๋าให้ใส่แล้วนะคะ พิธีกรและสสนะคะ
ตรงนี้เลยค่ะ
มองกล้องตรงนี้นะครับ
เอาไปเลยค่ะ วัดกันไปเลยนะคะ สส
ไม่สู้พี่อิ่มอยู่แล้วค่ะ
เอาเอาใหม่นะครับ
ขออนุญาตแฟนคลับด้วยนะคะ
ขอขอ
อ่า
พี่ก้อยพี่ก้อยนิ่งนะครับสาม อีกภาพนะครับสาม เรียบร้อยครับ
เย้ ขอบคุณนะคะ
โอ้โห เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมีคนกดโกรธนะคะ ตอนนี้
อาโกรธเลยใช่ไหม
ก็นิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่อิ่มเป็น เรียกได้ว่า นางนพมาศในปีนี้ก็คือสสดรธีรรัตน์นะคะ ไม่ใช่นะคะ
ไหนมีใครอยู่บ้าง
เนี่ยอาเนี่ยเห็นไหมพี่อิ่มเดินมาทักทายเอง
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่า
สวัสดีทุกคนค่ะ
อะไรมั่งเนี่ยอ่า
อันนี้คือเสร็จภารกิจของตัวเองแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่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 
อ๋อ นี่ไงสี่ร้อยกว่าคน
อ๋อ เราเข้ามาดูกัน
คุณอะไรมั่งเนี่ย
น้องบอกพี่อิ่มสวยจัง
ขอบคุณนะคะ
อ่า
แล้วลอยกระทงที่ไหนกันบ้างคะเนี่ย
เขาบอกว่า
มิสแกรนด์ลาดกระบัง
เราเป็นมิสแกรนด์ลาดกระบังนะคะ
อ่า
แล้วพี่อิ่มจะลอยกระทง ตรงนี้ไหมคะที่เอากระทงมา
ลอยไปแล้วลอย
เอาเมื่อกี้ลอยไปแล้วเหรอ เลยไม่ได้ดูตอนลอยนะคะ
อยู่แถวๆนั้น
แถวนั้นนะคะ ก็ปนๆกันอยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่อิ่มล่ำลาน้องๆหน่อย
ได้เลย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ส่งกำลังใจมาให้พี่อิ่มนะคะ วันนี้ให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะลอยกระทงเสร็จแล้วก็กลับบ้านนอนหลับฝันดีกันทุกคนเลยค่ะ
โห มีแต่คนอยากไปลอยกระทงกับพี่อิ่มมาทำไงดีเนี่ย โอเคนี่ เดี๋ยวให้พี่อิ่มได้ทักทายคนอื่นต่อนะคะ ดูไกลๆเนาะเด็กๆ เพราะว่าพี่อิ่มเป็นแบบ เป็นที่รักมากนะคะ ใครๆก็มาหา เอาไปหาพี่เบียร์ก่อนไหมสลับไปหาพี่เบียร์หน่อยไหมพี่เบียร์อยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาพี่เบียร์หน่อยเนาะ ไหนๆก็ไหนๆละ นี่อันนี้พี่เบียร์นะคะพอดีพี่ถ่ายทอดต่อจากพี่อิ่มก็เลยให้พี่เบียร์มาทักทายน้องๆบ้าง
ค่ะ happy ลอยกระทง
น้องๆก็ถามถึงพี่น้ำล่ะคะ
ไปลอยกระทงที่ไหนกันบ้าง พี่น้ำไปลงพื้นที่ที่ร้อยเอ็ดนะคะ
อ่า
พอดีมีงานที่พื้นที่ก็เลยมีเป็นพี่อิ่มแล้วก็พี่เบียร์
มีคนแซวว่าแฟนไม่อยู่มาลอยกับน้องแฟนแทนเหรอคะนี่ไปนั่นแล้ว
ก็เป็นตัวแทนพรรคค่ะวันนี้มาด้วยกันท่านโฆษกค่ะมา
อ๋อ โอเคโคศกมากับรองโคศกนะโอเค
ค่ะตามหน้าที่ค่ะ
ได้เสื้อสวยเลยวันนี้จ้า
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะคะอ่าวันนี้ก็ดูกันพอหอมปากหอมคอ